สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณปุ้มปุ้ย ผู้โต ได้มีการโพสต์ข้อความและรูปภาพ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เสื้อไอจิตก็เริ่มห้อย ขายแล้ว เอฟ ซี สามารถอุดหนุนเอาไปไว้ เป็นที่ระทึกได้ ใครจะมาก็พกตังค์ไปเยอะๆนะ ไปตัวเปล่า เจ้าพ่อกับเจ้าแม่ แห่งดงขอทาน ไม่ปลื้ม หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่าแพง หูฉี่แน่นอน เอฟ ซี สมองฝ่าย รีบไปซื้อเร็วๆ เริ่มแล้วสินะ พวกมิจฉาชีพ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณปุ้มปุ้ยผู้โต ได้มีการตอบกลับข้อความนี้ว่า เริ่มนานละ เริ่มแบบเต็มคาราเบล สักตัวไม่พลืออีอี มึงเอาบ่อคนละตัวกับตู่ กูนับถือ สตาร์วอร์ ศาสดากูคือ โยดา ฮ่าฮ่าฮ่า แหล่งหาแดกใหม่ แต่ปากบอกทำเพื่อส่วนรวม ส่วนรวมบ้านพอง คุณปุ้มปุ้ยผู้โตยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า สรุปเจ้าหน้าที่เทศบาล และอาจจะนายอำเภอผู้ว่า กลัวบารมี จำเลยสองแปดแปดว่างั้น ถึงเห็นดีเห็นชอบด้วยว่างั้น ผู้ใหญ่บ้านอบตนายก อบตกำนันนายอำเภอ ผู้ว่าตำรวจ ยอมแทบวางขาจำเลยใช่ไหมะ แค่สงสัยนะ เมืองแห่งวานอน เจ้าพระยาวานอน จะยอมสงบด้วยงู อันมีที่มาที่ไป ที่น่าหดหู่ ด้วยการดึงเกมของสองจำเลย ที่หน้าด้านหน้าทน ใช้สื่อโซเชียลในการโปรโมตตัวเอง รวมถึงขี้ข้าข้างกาย ที่ไร้จุดหมาย เกาะกระแส เพื่อหวังเงินจาก เอฟ ซี และนำเสนอข้อมูลในด้านเดียว เพื่อจูงใจ เอฟ ซี สรุป บุคคลมีคดีอาญาพรากเด็ก เจตนาทำให้ถึงแก่ความตาย รวมถึง อีสึด ช่วยดัดแปลงสภาพศพ มันน่ายกย่อง สำหรับพวกมึงว่างั้น ไอ้พวกที่ขาย เข้าไปร้องเรียนเพื่อความถูกต้อง กี่อย่างแล้ว ที่ร้องเรียน ยังทำเฉย คนธรรมดาล่ะ มึงจ้องจับเข้าคุก แต่จำเลยมีเงิน เพราะทุน เอฟ ซี บวก มีกล้องตามถ่ายรอบตัว พวกนี่ สวาพิพักษ์กันเชียว จะให้เรียก เอีย หรือจะให้กูเรียกว่าอะไร หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า วงการนี้ เงินเป็นใหญ่ ผิดถูกไม่สนใจ อยู่ด้วยเพราะเงิน คนชั่วลอยนวล เพราะเอาเศษเงิน ยัดปากพวกไร้คุณธรรม เงินจากจำเลย ผู้ ไร้ฝาบ้าน กูขำ พวกไร้สมอง ไม่คิดไม่คำนึง ถึงความถูกต้อง มีแต่หวังผลประโยชน์ คุณภูโตยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เจ้าหน้าที่ เวลามีเรื่องร้องเรียนทำเป็นเงียบ ไม่รู้ไม่ชี้ พองานของจำเลยวันที่เก้า รู้ดีซะงั้น จะมาอำนวยความสะดวกให้เหรอ อุ๊ย เห็นดีเห็นงามกับจำเลยว่างั้น ส่วนอย่างอื่น ไม่รู้ไม่ชี้ โถโถ ยุคขอทานครองเมือง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า น่าจะมีความละอายใจบ้าง คางคก ทรงสีทอง เตรียมให้เลข ฮ่าฮ่าฮ่า วันที่เก้า สภ.วานรนิวาสส่งกำลัง มาอำนวยการ มาเลียถึงที่ ขี้ข้าจำเลยสองผัวเมีย แต่งมาเต็มยศ ให้ดูหน่อย ยศ สูงแค่ไหน ก็มาเลีย ไอ้สองจำเลยสองผัวเมีย ตำแหน่งคือหน้าที่ ความดีคนกล่าวขาน ทำเฮียก็เช่นกัน ไอ้พวกขอทาน นอกจาก จะรอดูมันหน้าซีด วันที่สี่ห้าหก กูก็จะรอดูวันที่เก้าเหมือนกัน รอดูหน้า แขก ผู้หลักผู้ใหญ่ กูจะได้ ถ่ายน้ำลายไม่ผิดตัว รอดูหน้า ผู้ใหญ่กัน ถ่ายหน้าผู้ใหญ่ไร้จิตสำนึก มาให้ดูหน่อยนะ จะได้ประจานถูก ฮ่าฮ่าฮ่า รอดูหน้าเหมือนกัน จะได้ด่าถูกคน ฮ่าฮ่าฮ่า รอไปพร้อมๆกันนะ ลูกพลือ และเพื่อนพ้อง วันที่เก้า รวมตัวอัปมงคล ในคราบข้าราชการกันเพียบ ขี้ข้าของพวยเถิกเป็นข้าราชการดีๆไม่ชอบ มาเลียไอ้จำเลย นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ